ครับพี่น้องมื้อนี้ก็มีโอกาสมาหว่านแหนะครับ ได้ปลาอีกต่างหาก <laughs> ปลาขาวน้อยเนาะครับพอได้กินได้อยากได้แก้ว ครับ ก็มาเบิ่งมาชมกัน ว่าเพิ่นว่าสิหาพอได้ไปกินแรงไปก้อยง่ายก้อยแรงว่าซั่นเพิ่นว่า เพิ่นก็มีแน่อยู่ดอกครับบ่หลายปานใดก็มีอยู่แต่ว่าก็ น้องก็วัน เพราะท่านก็มาค่อยเบิ่งนะครับแหบาทที่สองที่สาม เพิ่นสิได้ปลาหยัง ก็มารอลุ้นกันเนาะครับ
ไปแล้ว มาแล้ว
มื้อนี้ลงน้ำมื้อเช้าไปหาเห็ดแม่นบ่ <laughs> มื้อเช้าไปหาเห็ดมื้อนี้ลงน้ำ หาปลา เพราะฉะนั้นพี่น้อง FC ก็ อย่าลืมนะครับเด้อมาเบิ่งมาชมกัน เพื่อที่ได้ปิ้ง ขมๆจักโตสองโตนี่นะเพิ่นว่า ครับผลเพิ่นเสี้ยนเหียเพิ่นก็ กำลังหาอยู่ครับวันมาทางหน้าแล้ว แล้ว ครับเอามาชมก่อนนะครับ เต้นในป่าก็มี นี่เป็นแนวทาง หาอยากหากินเนาะครับ พี่น้อง ก็สิมักกันอยู่ดอกก้อยปลา ก้อยขมๆก้อยสมๆเส้นบะแดงเนาะ ใส่ตอนแรกนี่สิบ่เขาท่าอยู่บ่ซั่นเด้ จวดจัดมึงจักบาทสองบาทมึงรู้เหียนั่น เป็นแต่ได้กินน้ำเพิ่นบ่
โอ้ยปูร่างเสียวลูกตัวของมันไม่ปล่อยมัน มันตามรถเนาะ
ปล่อยเลย
บ่มันเอาเสียวลูกตัวนี้มันได้ปล่อยมันแล้ว
ปล่อยนอกโลกเลย
มันเลยบ่เอา ของมันมีลูกมัน
ว่านไปหุ่นซ้ายมือหุ่นขวามือหุ่น นั่นแล้ว
โอ้ยบ้านแหก็บ่แตกออกเลยนี่มันอยู่น้ำขังเต้นกันข่อยดูเลย
นี่ครับ เต้นกันดื้อๆรักเนาะ พอจะได้กินดอกคุณไปแม่ แจ้เขาฟังกัน แจ้เขาฟังแจ้เขาฟังครับ แจ้เขาฟังเลย
มันบ่มีถุงเนาะใส่ปูไว้ ฮะ
เต็มเลยอยู่ดิ เต็มเลยอยู่
ใส่
แจ้ไปแล้วฟังแจ้มาครับฟังพี่
มาแม่
ไปแจ้ไปฟังพูดละพุ่นไปเราไป
ข่อยบ่ถึงไงวะแต่ข่อยอยู่เลิกเนาะ
ติดแต่ว่ามันติดอยู่เด้ติดไหล
แจ้ไปเรื่อยๆ
เอาตำน้ำหมูหูตำอยู่ดอก เดี๋ยวตำกินแรงไหม
เต้นอีกแล้ว หุ่น
โอ้เวลาข่อยลงเลิกไหมล่ะ สุดแขนเรานี่
ลากไปลากไป
โอ้ยล่างได้อยู่แล้วนะมันติดเรานี่
ลักไปลักไป
โอ้ยตำมันได้บ่ข้างข่อยตำตึกเลย ได้อยู่ ข้างข่อยติดหรอไหม แล่นตำมันหัน โอ้มันอีดัง
เมื่อเช้าก็จะได้ไปหาเห็ดเนาะอันบ่ มื้อนี้ต้องกินปลาก่อน
โอ้ยปุ่นอ่ะ
มันไฟมันบ่อนมันไฟอยู่
มันเอาเขาฟังนี้ไปในฟัง
คาดว่าสิได้กิน
ไหลหรอ
แรงอยู่ดอกครับจักก้อยสองก้อยอยู่ เสี้ยนแหเพิ่นก็คือว่าเมื่อสมังอยู่ว่าซั่นเพิ่นว่า เขาท่าอยู่เด้ว่าซั่นเพิ่นว่าเด้
โอ้ได้สามตัวตัวนี้ปล่อยมันเลยแมวตามคนนี้ไง
พอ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  พอปิดเลยปล่อยเลย
ปล่อยเลย
พุ่นน่ะมันไผอยู่ในแหพุ่น
ปล่อยเลยฉัน
ไผป่าบ่ไผหยัง
ไปฉันละไปฉันละ
งมึงงมึง
นี่จะเหยียบได้แหคุณนะ
นี่เตี้ย มัน ลูกมันอยู่น่ะชุดแห่แล้ว
ไม่ได้เรียกกูว่า
เป็นมึงตัว ที่เดินอย่างกับปลาตาสมุน
ครับพี่น้องก็มาลุ้นกันเนาะครับว่าบัก โดใหญ่สิเข้าแหบ่คือจังได <laughs> ตัวใหญ่คือตัวน้อยกำลังมุดอยู่ครับ
ไอ้ขาว
กำลังมุดกำลังมุดกำลังมุด
โอ้ย
เป็นได
ตำขาเดี๋ยวขอแกฟัง มันอยู่ตรงฝั่งเนาะ
คือบ่เนาะป่าเนาะ เป็นแต่ได้พอแก้วบ่เนาะ อันนี้แก้วก็ปนก่อนดอกเด้อ
มันต้องฟังไหม เนี่ยไม่เถียงผมเลยไง เป็นเถียงมันแต่แองคือแองกระทะเห็นไหม เนี่ยเถียงมันอยู่ข้างฟังนี่ มันคือกระทะนี่
เตียงบ่คอนะนี่ซั่น
เถียงมันซ้ำฝ่ามือนี่ แข็งโป้งเลย
บาดเดียวขึ้นรถ
พุ่น ปลาเดียวคือรถเพิ่นว่า ก็มาลุ้นกันเบิ่งเนาะครับว่ามันสิได้ ตัวน้อยหรือตัวใหญ่ซั่นเพิ่นว่า เสี้ยนเหี่ยวรอบมึงดู
ช่วงนี้มันเอาไปกินฝัก
ได้พอปิ้งบ่
มันฟังที่ครับ
ผู้ไทยก็ได้เนาะ
เอาเสียกยังนี่
เจ้าเหี่ยวมันล่ะ บ่มีแต่ปลาเห็ดนะครับพี่น้องทางในนี่มีปลาเห็ดเลย เมื่อเช้าเพิ่นก็ได้เห็ดไข่ไป หลายตัวอยู่หลายดอกอยู่ พอได้ปนได้แก้วสั่นเพิ่นว่า บางคนก็ได้เป็นกระซ่า กระตาก็มีสั่นได้เห็ด เห็ดดินเห็ดนาแลนางัวเห็ดไข่เห็ดปวกก็สั่นว่าโอ้ก็ดีใจนำเพิ่นอยู่ดอก เพิ่นตื่นแต่เช้าเนาะ ส่วนผมก็รวยบ่ตื่นแหม ก็เลยบ่ได้นำเพิ่นนะปวดเอา ได้ก้อยอยู่ดอกมื้อนี้
ปล่อยแล้ว
จะก้อยสองก้อยจะก้อยนึงก็เอาละ มีปลาอยู่ดอกครับ พอได้กินอยู่สัมผัสว่าพอได้แก้ว
รอมาเอาถุงมาใส่ ตัวหน่อยเนาะ หา
รุ่นนี้พวกปิ้งก้อยเนาะก้อยเนาะ
ก้อยใส่หมดแดง
ปิ้งก็แซ่บอยู่
เอาช่วงเขาแม่งานไปอันปานนี้น้ำมาใส่หลายๆนะ เอามายี่เทียบ อ๋อ หมดกัดมัน
บ่ออกเสือ
นี่เดี๋ยวปลาไหม
เก็บมา
เก็บมา
ตายแล้ว ว่าเสือถุงมันน้ำเนาะ
ขอลองมาปลดปลามาปลดปลา
เอาอีปูนไปก่อน
อยู่บ้างมีแล้วปูเลย
ยังไตเนาะ
บ่ไตหรอก
กามรุดทั้งสองเลย
เดี๋ยวเพิ่นจะไปไต่
เขาหัวคักเนาะ เอาปลดปลดปลด ไปก้อยก็หู
ครับเพื่อเป็นแนวทางเนาะครับ ตึกป่ามันเพื่อเป็นแนวทางเลยครับ เพราะว่ากินแต่เห็ดแล้วก็บ่อยากนะเพิ่นว่า <laughs> ยังมาเช้ากินเห็ดมาแลงกินปลา มื้อหน้ากินไก่เด้อครับ <laughs> มื้อหน้ากินไก่เฮา
มื้อเช้านี่เดี๋ยวสิกินไก่
เข้าฟาดไก่รถเฮา
ต้องไว้แล้วย่ำขึ้นเนาะผมว่า
มื้อเช้าเลยกินไก่ อีกบาทหนึ่งก็บ่ก้อยตัวเฮา เอาให้หมด
ว่านี่เท่านั้นกันเนี่ย
พ่อก้อยแล้วต้น
โอ้ไปเดี๋ยวถุงมาเนาะ พี่ดิ
พ่อก้อยแล้ว
พอแล้วนี่
อีกบาทนึง
บาทเดียว พอแล้วบาท
บาทนึงก็ได้ก้อยแล้วฮะ
นี่ตะเพียนบ่นี่ เอาอย่างนี้เนาะ คักไงเอาเนี่ยอย่างนั้นไม่คักไหม ก้อยแล้วใส่หมดแดงอะไร มา มึงไปใส่ขึ้นมาอย่าลงหาแม่มึง
นี่ได้เห็ดที่ดอนนี่เด้
เอาน้ำตั้มอีกที ลงกันลงมารอบังเว้ย
บ้านเขาบ่พอนั่นนักเกียร์ไหมอันคนง่ายๆอย่างนี้
ตากกอหัวเหลี่ยมๆยุ่งบ่
คนบ่เคยหาเห็ดเนาะ
ได้แน่แต่เห็ดน้ำหมากแล้วเขารอเอ้ย โต
โอ้ย ใส่ลายแกงก็สิแซ่บเนาะเห็ดหมาก ก็เห็ดเพิงเห็ดหยังนี่มั้ย เห็ดขมเนี่ยมาต้มกินเนี่ยคักเกิน
วาสนาบ่ได้กินเห็ดตะไคร้น้ำเพิ่นบัดโต
เราอีกบาทดู
โอ้ยหลายคน
โอ้ยกำดูหน่อยเดี๋ยวตัวมันเอาปล่อยมันหลด
โอ้
เอาละโอ้ ตัวนึงเอาไปใส่แล้ว
บ่ได้ โอ้ยอันแหบ่ คนเด็กว่ะ กินบ่ล่ะ
ลองดู ได้พ่อ สามสี่ตัวป่ะ นั่น
ได้แล้ว โอ้ พอแล้ว พอก้อยแล้ว พอก้อยแล้ว
มีจักตัวบ่
มี แหติดไม้พร้อม
หมดกัดมัน
เอาถุงยางมาใส่ ถุงยางมาเอาไปใส่ละคนน่ะ
มีแล้วมาเดี๋ยวโหมามาบ่ต้องเอามา
ปลายังล่ะ
คิดไม่
ขี่ไปหาถุงหาโค
เก็บขึ้นไปเลย พอแล้ว
ใบอันใหญ่ๆก็บ่มีเนาะใบใหม่เนาะ ใบกุ้งเนาะ
อืม
สามสี่ คือบ่ได้วะ สิได้ ปล่อยสำนีบ่หึ
เท่านั้นเหรอ กินบ่เบิดแล้วนี่
จะเคลียร์ตัวไง
ฮะ
เอาจะเคลียร์ดูตัวมันเสียหายเลยบ่ต้องบดปลาออก ที่ได้ง่าย
ปลาลงของนี่ มันหัวบ่เป็น
ครับพี่น้องก็ เขาสิ ได้กินเลี้ยงอยู่เด้อครับเด้อได้ปนได้แก้วอยู่ สำหรับปลาก็ได้แต่ว่ากับปลาไม่ตัวใหญ่เนาะ กำลังปิ้งกำลังก้อยแซ่บปิ้งแซ่บ ตำนี้เพิ่นว่า เพราะว่า
ปลานิ่นมาปล่อยครับ
มันกับปลาบ้านหลายเนาะเพิ่นเขาก็ปล่อยปลาก็ได้ บ่ใหญ่ปานใด ยังเป็นปลาน้อยอยู่ ได้ปิ้งขมๆจักใส่เกลือจักตัวสองตัวก็สิแซ่บอยู่ดอก เพราะฉะนั้นก็ขอบคุญขอบคุณนะครับเด้อที่เข้ามาเบิ่งมาชมช่องพวษ์พารวยครับมื้อนี้หากินของน้ำมื้ออื่นหากินของเห็ดของป่าเนาะ หากินเห็ดในป่ามื้อเช้า ครับขอบคุญขอบคุณนะครับเด้อสำหรับคลิปนี้เอาไว้คลิปหน้ามาพบกันนะครับครับสวัสดีครับพี่น้อง